ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลโอเนล เมสซี่ถือเป็นปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลมาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ และมันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านักเตะหลายต่อหลายคนที่แจ้งเกิดมาตั้งแต่อายุยังน้อยมักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกับเขาจนได้รับฉายาว่าเป็น New เมสซี่ซึ่งบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ล้มเหลวในเส้นทางอาชีพก็แตกต่างกันออกไป วันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของนักเตะที่เคยถูกมองว่าเป็น New เมสซี่จะมีใครกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ ไปกันที่คนแรกครับโบยานเกกิชโบยานถือเป็นนักเตะที่มีเส้นทางคล้ายกับเมสซี่มาตั้งแต่เด็กโดยเขาเติบโตมาจากศูนย์ฝึกลามาเซียเหมือนกับเมสซี่และมีอายุน้อยกว่าเมสซี่แค่3ปีทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกๆที่ถูกยกย่องว่าเป็น New เมสซี่โดยทางโบยานถูกดันขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2007 ด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นมีโอกาสลงสนามไปถึง 48 นัดและยิงไป 12 ประตูจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะถูกจับตามองแต่อย่างไรก็ตามครับโบยานก็เป็นได้แค่ตัวสอดแทรกในทีมชุดใหญ่และไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้แถมสถิติในการยิงประตูในช่วงหลังก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักมีโอกาสลงสนามไปถึง 115 เกมแต่ยิงไปแค่ 29 ประตูเท่านั้นสุดท้ายก็โดนปล่อยให้กับโรม่าในฤดูกาล 2011-2012 หลังจากนั้นชีวิตการค้าแข้งของเขาก็ไม่เคยขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกเลยปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับวิสเซลโกเบในเจลีกด้วยวัย 31 ปี ไปกันต่อคนที่ 2 ครับอเลนฮาลิโลวิชเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ดังตั้งแต่อายุยังน้อยฮาลิโลวิชสร้างชื่อตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่กับดินาโมซาเกบเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง 16 ปีกับ 101 วันจนฟอร์มไปเตะตาและก็ถูกบาร์เซโลนาดึงไปร่วมทีมในปี 2014 แต่อย่างไรก็ตามเขาดูเหมือนจะไม่ได้รับการขัดเกลาเหมือนกับเมสซี่เท่าไหร่นักโดยอยู่กับทีมชุด B ลงเล่นไป 30 เกมและยิงไป 4 ประตูก็จะถูกปล่อยให้สปอร์ติ้งกีคอนยืมตัวไปใช้งาน 1 ฤดูกาลพอกลับมาก็ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นทีมชุดใหญ่ได้สุดท้ายก็ถูกปล่อยออกจากทีมหลังจากนั้นชีวิตการค้าแข้งของเขาก็ดูจะเป๋ไปเลยนะครับย้ายไปฮัมบูร์กก็ลงได้ 6 นัดย้ายไปเอซีมิลานก็ไม่ได้ลงสนามปัจจุบันด้วยวัย 25 ปีของเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าฉายา New เมสซี่เลยล่าสุดก็เพิ่งแยกทางกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยและกลายมาเป็นผู้เล่นไร้สังกัดในปัจจุบันไปกันต่อคนที่ 3 ครับทาเคฟุซาคุโบะแข้งญี่ปุ่นรายนี้ถูกดึงเข้าสู่ลามาเซียตั้งแต่ปี 2011 ด้วยวัยเพียง 9 ขวบเท่านั้นหลังจากที่ถูกดันขึ้นไปเล่นชุด U12 เขาก็ทำไปถึง 74 ประตูจากการลงสนาม 30 เกมด้วยรูปร่างที่เล็กแต่ทรงพลังจึงไม่น่าแปลกเลยที่เขาจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับเลโอเนล เมสซี่และยิ่งกว่านั้นเขายังถูกนำไปเทียบกับโอโซระซึบาสะตัวละครสุดดังในญี่ปุ่นอีกด้วยอย่างไรก็ตามครับชีวิตของเขาไม่ได้สวยงามเหมือนในการ์ตูนเพราะในตอนนั้นฟีฟ่าจัดการลงดาบบาร์เซโลนาพอดึงตัวมาแบบผิดกฎทำให้เขาต้องเก็บข้าวของกลับบ้านเกิดไปเล่นให้กับ FC โตเกียว คูโบใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ นั่นคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาถูกยกย่องไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่น้อย จนในที่สุดก็ถูกเรอัลมาดริดดึงตัวไปร่วมทีม แม้ตลอดระยะเวลา 2 ปีของเขาจะได้ลงเล่นแค่ 4 เกม และถูกปล่อยยืมซะส่วนใหญ่ แต่ด้วยวัยเพียง 20 ปีของเขาก็ยังพอมีเวลาให้พิสูจน์ตัวเองอีกมากมายเลยครับ ไปกันต่อที่คนสุดท้ายครับอาซูฟาติ ฟาติถือว่ามีความใกล้เคียงที่สุดกับบรรดาเจ้าของฉายา New เมสซี่ทั้งเส้นทางที่มาจากลามาเซีย รูปร่างและสไตล์การเล่น แถมล่าสุดยังได้รับการสืบทอดเสื้อหมายเลข 10 ต่อจากซุปเปอร์สตาร์รุ่นพี่ เท่านั้นยังไม่พอเหมือนว่าจะมีการเทียบสถิติ ซึ่งฟาติเหนือกว่าเมสซี่ตอนอายุ 17 ปี เมสซี่ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาไปเพียง 9 นัดเท่านั้น โดยการลงเล่นเต็ม 90 นาทีแค่เกมเดียว และยิงได้ 1 ประตู ขณะที่ฟาติมีผลงานยอดเยี่ยมกว่า หลังได้รับโอกาสลงไปแล้วถึง 36 นัด โดยเป็นการเล่นเต็มเกมถึง 3 นัด และทำได้ทั้งหมดถึง 11 ประตู นอกจากนั้นเจ้าตัวยังได้เป็นเจ้าของสถิติมากมายทั้งในลาลิกาสเปนและทีมชาติ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้เขามีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น ยังมีอะไรที่ต้องพิสูจน์อีกเยอะ แถมเส้นทางก็ดูจะไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ เพราะวิกฤตฟอร์มตกอย่างหนักของทีม แต่นี่อาจจะเป็นการผจญภัยบทแรกของเขาที่สามารถพาทีมผ่านไปได้ เขาจะยกระดับตัวเองขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของนักเตะที่ถูกมองว่าจะเป็น New เมสซี่ในอนาคต หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับสวัสดีครับ